สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหลังชัยชนะในรอบตัดเชือกของทัพช้างศึกในศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกัน กับมุมมองความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาว Vietnam หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ทราบว่าทีมชาติไทยของเราจะต้องเป็นคู่แข่งของทัพดาวทองในรอบชิงชนะเลิศในปีนี้ หลังจากที่ทัพช้างศึกสามารถคืนฟอร์มสุดแกร่งเปิดบ้านถล่มเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไปได้แบบขาดลอยถึง3-0 ในเกมรอบรองชนะเลิศในนัดที่ 2 ซึ่งจากผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยแล้วก็การผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติ Vietnam ในครั้งนี้แฟนบอลของพวกเขาจะมีมุมมองถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอล Vietnam คนแรกนี่ได้มองถึงการโคจรมาพบกับทีมชาติไทยของเราของทีมชาติ Vietnam ในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ว่าในครั้งนี้ทีมชาติ Vietnam นั้นมาแบบฟูลทีมส่วนไทยนั้นไม่ได้มีทีมที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าเราไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ในครั้งนี้มันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสามารถทำมันได้แล้ว ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยว่าในครั้งนี้ไทยขาดขุมกำลังไปหลายคนและเหลือความแข็งแกร่งแค่เพียง 75% เท่านั้นแต่ดูจากการเล่นเกมในบ้านแล้วพวกเขาก็ยังคงเล่นกันได้ดีมากมีทักษะเฉพาะตัวที่ดีมีแท็กติกที่หลากหลายถ้าคุณต้องการเอาชนะก็ต้องเล่นกันอย่างหนักเลยซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงทีมชาติไทยที่ไม่ฟูลทีมในครั้งนี้ด้วยว่าถึงแม้ว่าไทยแลนด์เล่นกันด้วยทีมชุดที่2ในปีนี้แต่มันก็ยังคงยากสำหรับ Vietnam นะในการเผชิญหน้ากับพวกเขา ผมยังอยากให้เราได้เจอกับมาเลเซียมากกว่าเลยเพราะว่า Vietnam จะสามารถเล่นกันได้ง่ายกว่ามาก ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเสริมถึงเรื่องคู่ชิงชนะเลิศของ Vietnam นี้ว่า 99% ของชาว Vietnam เนี่ยก็ต่างหวังกันว่าไทยจะแพ้ให้กับมาเลเซียทั้งนั้นล่ะเพราะว่าพวกเขามีความเกรงกลัวในการเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยแต่ว่าจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าถ้าคุณเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศทุกทีมก็ต่างที่จะเก่งหมดละ Vietnam แค่เพียงต้องระมัดระวังเพราะว่าหม้อไฟไทยนั้นเผ็ดอยู่สักหน่อยส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวไปถึงประสิทธิภาพในการเล่นของไทยเราด้วยว่าไทยนั้นเล่นกันด้วยการครองบอลที่ยอดเยี่ยมการผ่านบอลก็สามารถทำได้อย่างดีแมตช์ต่อไปนี้มันจะเป็นงานยากสำหรับ Vietnam แต่ผมก็เชื่อว่าโค้ชของเราจะมีกลยุทธ์ที่ทำให้ Vietnam เอาชนะได้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความเห็นด้วยว่า มันถูกต้องเลยดูไทยครองบอลกันได้อย่างแม่นยำมากมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงดูมีคลาสมากกว่าเราแต่ว่าทีมชาติ Vietnam จะมอบเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเขา ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่าทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้อย่างแข็งแกร่งด้วยเทคนิคที่สูงและก็ความเชื่อมั่นที่มากของผู้เล่นแต่ละคนแต่ก็ยังคงหวังว่า Vietnam จะสามารถชนะได้2-1 ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงการเจอกับทีมชาติไทยในรอบชิงไว้ยาวเลยครับว่า ในปีนี้เรามีขุมกำลังแบบ full team ในขณะที่ไทยนั้นขาดตัวหลักหลายคน แต่ก็ยังคงแสดงถึงคลาสและก็ความเหนือชั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการยิงประตูที่ทุกชาติในอาเซียนจำเป็นต้องเรียนรู้ ที่ผ่านมา Vietnam เจอกับไทยต้องหนาวสั่นเพราะว่าพ่ายแพ้ทางจิตวิทยา ขาของผู้เล่นนั้นเป็นเหมือนเหล็ก แต่ก็หวังว่าในปีนี้ Vietnam จะสามารถคว้าแชมป์ได้เพื่อแสดงว่าเราไม่เกรงกลัวพวกเขาอีกต่อไป เมื่อมองไปที่สถิติที่ผ่านมา เราไม่สามารถชนะไทยได้ในเกมอย่างเป็นทางการ แต่สถิติมันก็มีไว้เพียงแค่อ้างอิงเท่านั้น ผมยังคงเชื่อว่าในปีนี้ Vietnam จะสามารถคว้าแชมป์ฉลองปีใหม่ได้ ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า เราแค่เล่นกันให้เต็มที่ก็พอ มันไม่มีอะไรที่ต้องเกรงกลัวไทยเลย ใน AFF Cup ในครั้งนี้ ทีมชาติไทยนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับปีก่อน ในขณะที่ Vietnam มีขุมกำลังแบบ full team เราแค่เพียงต้องเล็งเป้าไปที่การล็อกกัปตันเบอร์ 3 ของไทยให้อยู่หมัด เพราะผู้เล่นที่เหลือของไทยนั้นมีความธรรมดา และ Vietnam จะมีโอกาสสูงที่จะชนะ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาประเมินทีมชาติไทยชุดนี้ไว้ค่อนข้างต่ำครับว่า ทีมชาติไทยชุดนี้นั้นอ่อนแอมาก Vietnam จะชนะได้ทั้งสองเลก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า ทีมชาติไทยเมื่อไม่มีชนาธิปนั้นมันธรรมดามากเลย ส่วนชาว Vietnam คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความเชื่อมั่นในทีมชาติของเขาครับว่า ด้วยความมุ่งมั่นและสไตล์การเล่น Vietnam จะสามารถเป็นแชมเปี้ยน ผมคาดหวังถึงชัยชนะ 3-0 ที่มีดิงเลยสำหรับผู้เล่นในเจเนอเรชันนี้ แมตช์นี้มันต้องเล่นให้ไทยได้จดจำไปชั่วชีวิต ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคาดหวังถึงสกอร์ในรอบชิงชนะเลิศนี้ด้วยว่า ผมอยากให้เสมอกันที่ 1-1 ที่ Vietnam และไปเสมอ 2-2 ในเกมเยือนที่ประเทศไทย การชนะแบบนี้มันจะทำให้ไทยได้เผ็ดร้อน แต่ว่าจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยมุมมองที่ต่างออกไปครับว่า พวกคุณอยากพูดอะไรก็พูดกันไปซะเถอะแต่ว่าทีมชาติไทยนั้นยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะ Vietnam เจอกับไทยโอกาสมันจะเป็น 50-50 ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงตัวเลข 50-50 นี้ด้วยว่า นั่นมันเป็นตัวเลขสำหรับไทยที่ขาดชนาธิปถ้าพวกเขามีชนาธิปโอกาสมันจะเป็น Vietnam 30 ไทย 70 ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปด้วยว่า การไม่มีชนาธิปในปีนี้ทำให้ไทยนั้นไม่ได้ดีกว่า Vietnam ทั้งในแง่ของความเชื่อมั่นและก็แท็กติกเลย แต่ผมกลัวแค่ว่าทุกครั้งที่พบไทยผู้เล่นของ Vietnam จะสั่นกลัวและเล่นได้ไม่ดีเหมือนอย่างตอนที่เล่นกับทีมอย่างญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลี ถ้าเราเล่นได้เหมือนกับตอนที่เจอกับญี่ปุ่น Vietnam จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ทั้ง2แมตช์ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงการที่ไทยไม่มีชนาธิปในครั้งนี้ว่า ทีมชาติไทยเนี่ยยังคงมีธีรศิลป์แดงดาอยู่ที่นั่นธีราทรเองก็เก่งมากและเป็นคนที่ขับเคลื่อนทีมชาติไทย ดูจากการผ่านบอลที่เจ๋งของเขามันก็ไม่ยากเลยที่จะเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงได้ลงเล่นเป็นตัวหลักในเกมเจลีกหนึ่งซึ่งคนต่อมาจึงได้กล่าวต่อไปว่า ถ้าคุณไม่ปล่อยให้ธีราทรมีพื้นที่ว่างมาก เกมของไทยก็จะโดนตัดไปในทันทีธีรศิลป์แดงดานั้นธรรมดามาก ถ้าเจอกับไฮเกแล้วก็ทานชุง เขาจะต้องลำบาก ส่วนคนต่อมานี่ก็มองคล้ายๆกันด้วยว่า การเตะกับทีมชาติไทยผู้เล่น Vietnam แค่จัดการบุญมาทัน เกมของไทยก็จะถูกหยุดลงในทันที เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ความจริงในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือ Vietnam นั้นเหนือกว่าทีมชาติไทยในหลาย ๆตำแหน่ง แค่พยายามล็อกตัวธีราทรไว้ให้ได้ แล้วโอกาสที่จะชนะของ Vietnam มันจะมีสูงมาก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มากล่าวว่า ในเกมหน้าฮุงดุงและเฮืองดึกจะจัดการดูแลธีราทรส่วนไฮเกวก็จะจัดการแดงดา แล้วไทยก็จะได้กินแค่โจ๊กเท่านั้น ไทยมีแค่ผู้เล่นอย่างชนาธิปเท่านั้นที่สามารถสร้างการโจมตีอย่างรวดเร็วได้ การขาดชนาธิปก็เหมือนกับการที่ไทยต้องขาดแขนข้างขวา ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ทีมชาติไทยเนี่ยเมื่อไม่มีผู้เล่นตัวเตี้ยและก็สุประโชค พวกเขาก็จะไม่แก่กล้าเพียงพอที่จะเอาชนะทีมชาติ Vietnam ได้หรอก ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงประเด็นนี้พร้อมทั้งเหน็บแนมสนามแข่งในบ้านตัวเองด้วยว่า นอกจากไทยจะไม่มีชนาธิปในปีนี้ ไม่มีการช่วยเหลือจากกรรมการอย่าง AFF ในครั้งก่อน ที่สำคัญมากกว่านั้น Vietnam ในปีนี้มีสนามเหย้าที่จะหลอกหลอนผู้มาเยือนได้ทุกทีมด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในเชิงขำขันต่อไปด้วยว่า ไทยนั้นจะต้องร้องไห้เมื่อพวกเขาได้เห็นสนามมีดิงสเตเดียมของ Vietnam ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อถึงโปรแกรมการแข่งขันในครั้งนี้ที่เขามองว่าทำให้พวกเขานั้นเสียเปรียบว่า มันแย่มากที่ตรงแมตช์สุดท้ายทีมชาติ Vietnam จะไม่ได้เล่นในบ้านของเรา แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า ชูถ้วยแชมป์ในประเทศไทยเนี่ยมันก็สนุกดีนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงรอบชิงในครั้งนี้ด้วยความเชื่อมั่นว่า ภายใต้การคุมทีมของโค้ชพัคฮังซอ มิสเตอร์โพกิ้งจะต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวแย้งถึงมาโน่โพกิ้งว่า แต่เมื่อ AFF Cup ในครั้งก่อนเนี่ยเขาก็เพิ่งพาทีมชาติไทยชนะ Vietnam ได้นะ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์ให้เหตุผลถึงความพ่ายแพ้ของทีมชาติ Vietnam ในครั้งนั้นว่า เมื่อครั้งก่อนเนี่ย Vietnam แพ้เพราะว่าไม่ได้มีทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ในขณะที่ไทยในปีนี้ขาดผู้เล่นไปอย่างมากมายทั้งกองหลังกองกลางและก็กองหน้า แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงศักยภาพของทัพช้างศึกว่า ผมพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะ ผมคิดว่าประสิทธิภาพของทีมชาติไทยยังคงเหนือกว่าเราอยู่1ก้าวส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ถึงแม้ในช่วงเวลาที่มีทีมชุดที่อ่อนแอ ทีมชาติไทยก็ไม่เคยที่จะเกรงกลัวผู้เล่น Vietnam ถ้าพวกเขามีชนาธิปเราเองก็คงจะต้องเหงื่อตก ผมหวังว่าโค้ชพักจะมีแท็กติกที่สมเหตุสมผลเพื่อเอาชนะพวกเขาได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มาบอกความรู้สึกว่า พูดตรงๆเลยนะ ผมปรารถนาเอาไว้ว่าให้ Vietnam ได้พบกับมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศแทนที่จะต้องเจอกับทีมชาติไทย แต่ผมก็ยังคงเชื่อนะว่า Vietnam จะสามารถชนะเพื่อเป็นแชมป์ได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ในแง่บวกต่อไปว่า มาเลเซียเนี่ยเล่นในบ้านยังเอาชนะไทยได้1-0ที่มันควรจะเป็น2-0ด้วย Vietnam เล่นในมีดิงก็จะสามารถทำได้เช่นกัน แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า Vietnam เนี่ยยังไม่เคยชนะไทยได้ที่มีดิงเลยนะ ผมหวังว่าคุณพักจะสามารถนำทีมชนะได้ในเกมต่อไปนี้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความคาดหวังต่อไปด้วยว่า ในช่วงหลังเนี่ยเราชนะไทยได้แค่ในแมตช์กระชับมิตรเท่านั้น ที่เหลือมันมีแต่แพ้แล้วก็เสมอ ก็หวังเหลือเกินว่าในครั้งนี้ไทยเล่นด้วยทีมชุด B เราจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอล Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ต่อไปด้วยว่า เมื่อปี 1998 ที่ Vietnam ได้แชมป์เนี่ยทีมชาติไทยเองก็เอาทีมที่ขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างนี้มาที่ Vietnam เช่นกัน ดังนั้นในปีนี้ Vietnam จะชนะไทยในบ้านเราได้ 2-0 หรือ 3-0 รอดูกันได้เลย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาว Vietnam ส่วนหนึ่งที่มีต่อคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศอย่างทีมชาติไทยของเรา ที่ผมได้เก็บรวบรวมและก็เรียบเรียงมาให้ได้รับทราบบางมุมมองของพวกเขากันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยเกมในรอบชิงชนะเลิศนั้น จะทำการแข่งขันกันแบบเหย้าและเยือน 2 แมตช์ด้วยกัน โดยที่ทีมชาติไทยจะออกไปเยือน Vietnam ก่อนในวันศุกร์ที่ 13 มกราคม ก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านเราในวันจันทร์ที่ 16 มกราคม ก็มารอติดตามส่งกำลังใจเชียร์ให้ทัพช้างศึกของเราป้องกันแชมป์รายการนี้ให้สำเร็จไปด้วยกันครับ แต่สำหรับใน EP นี้ผมเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ